สวัสดีค่ะ ดิฉันสมบูรณ์ คำภา มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งข้าวโพด ที่เพิ่นใส่โสมแดงเนาะค่ะ ว่ามันดีจังไหน เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ผู้เพิ่นใส่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ แม่ชื่อหยังเนาะค่ะ
แม่ชื่อนาลี เพ็งธรรม
อยู่บ้านใดค่ะ
บ้านกลางน้อย ตำบลค้อทอง อำเภอเขียง จังหวัดอุบล
ข้าวโพดแม่เฮ็ดจังไหนคืองามแท้ค่ะ ใส่อีหยังคืองาม
คุณแม่ก็ใส่โสมแดงหั้นแหล้ว นี่
ใส่ตัวนี้บ่ค่ะ
ค่ะ ปุ๋ยบ่ได้ใส่เด้ค่ะ
บ่
จ้ะ
โอ้ ใส่แต่โสมแดง
จ้ะ
งามแท้
ปลูกบ่ทันดนเด้นี่
บ่
จ้ะ
คุณแม่ว่ามันดีบ่ค่ะ โสมแดง
ดีตัว
ใส่ดี
ใส่มันก็หัวดก
บ่
ใส่ข้าวก็งาม
เออ เขาได้หลายบ่ เขาได้หลายบ่คะแม่
ข้าวก็ได้หลายอยู่
บ่
ไร่ละตันกว่า
โอ้ ใส่โสมแดงนี่บ่ค่ะ
จ้า ใส่ทั้งอันมาข้าวปลูกมันทั้งสีดพร้อม
อ๋อ ตอนใส่ ตอนมาข้าวปลูกนี่ เอาอันนี้ใส่บ่ค่ะ
ใส่
โอ้ เอาแช่ในข้าวบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ
บาดนี้ปลูกมันก็แช่คือกัน
เอาต้นมันแช่บ่
เอาลำมัน เวลาเฮาคอนบาดนี้ เฮาสิเอาปลูก เฮาก็แช่ไว้
อ๋อค่ะ
ก็ดีเด้เหรอ
เกิดดีบ่
ดี งอกก็งาม
มันหัวหลายบ่
มันก็หัวดก
โอ้
สิไปเบิ่งหัวมันบ่
ได้ผลดีบ่ค่ะ
ได้ดีค่ะ
<laughs> อยากไปเบิ่งอยู่แหน่หัวมันก็ได้
หัวมันผู้ใดล่ะไปลักลกไว้หั่น
เห็นข้าวโพดแม่งามก็เลยอยากถามว่าแม่ใส่อีหยัง
ใส่แต่โสมแดงหั้นแหล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
สีดฮอดหญ้าพุ้นตัว
บ่
จ้ะ
โอ้ คุณแม่เพิ่นใส่โสมแดงกับอะมิโนเนาะค่ะ
จ้ะ
ใส่ทุกอย่าง
จ้ะ
ข้าวแล้วก็ใส่
จ้ะ
มันแล้วก็ใส่
แม่น
ข้าวโพดแล้วก็ใส่
แล้วก็หญ้าก็หด
หญ้าก็หด ใส่แต่โสมแดง จ้ะ แล้วว่าแล้วประทับใจโสมแดง โสมแดงใส่ดีแม่นบ่แม่
แม่น
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ